ดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Arm นะครับผมช่องนี้เนี่ยเป็นช่องจะทำอะไรก็ได้ในเชิงอิสระนะครับ แต่ว่าเป็นช่องที่เกิดความรู้แก่ทุกคนที่เข้ามานะครับ เป็นคลิปเพิ่มพูนความรู้นะครับผมโดยจุดเริ่มต้นของการเปิด channel นี้นะครับผมก็คือว่าผมเนี่ยว่างงานนะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างอ่านหนังสือสอบนะครับผมในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือราชการเนี่ยผมก็เลยคิดไอเดียในการที่จะทำการอ่านหนังสือของตัวเองนี่แหละ แล้วก็เป็นการให้ตัวเองเนี่ยอ่านหนังสือแล้วก็ตั้งใจมากขึ้น และการตั้งใจอ่านหนังสือของผมเนี่ยก็อาจจะทำให้ประโยชน์ที่คนเข้ามาเนี่ยเป็นประโยชน์ด้วยนะครับผมแล้วก็ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับผมว่าครั้งหนึ่งผมได้ทำประโยชน์อะไรบ้าง ก็คือเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับผมโอเคครับ ก็ขอฝากช่อง Freedom Arm นี้นะผมไว้อ้อมอกอ้อมใจนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมตามที่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูในช่อง Freedom Arm นะครับผมคงจะมีความสุขในการรับชม แล้วก็ได้ความรู้ในมุมมองมิติต่างๆนะครับ